อู่ได้ไหม
มันดันมาจากมันดันมาป่าทิพย์อ่ะ
โอ้พี่มาคิดเยอะไปว่ะพี่
ไฟไม่มีเลย
แค่สองตัวก็พอแล้ว
ไม่ได้เว้ย
สองสามตัวก็พอแล้ว
เฮ้ยตัวร้อย
เจอาร์
ที่หนึ่งมาแล้ว
เขาอยู่ในประเทศยา
มาเก็ตอะ
โอ้ยไปไปไปต้องต้อง
อ่ะดูอยู่
ต้องยิงไงครับ
คุ้มหลังมาเก็ตด้วยเนาะ
ต้องเบอร์อะไรวะ
พี่วุฒิพี่วุฒิแอบแอบดูไว้พี่แอบดูไว้พี่
ห้าสิบห้าสิบ แถวสอง
ผมยังเก็บ
ให้แล้วให้แล้ว
ต้องรับอันนี้อย่ามาอยู่ตรงมันมันทำเยอะมันทำเยอะ
ไอ้วินเรียกอะไรวะวินหาที่นี่
ไหนวะได้มึงไหนวะ
เปิดให้ตัวเองได้หาที่ให้ตัวเองยิงได้อะ
User left your channel.
นั่นน่ะหลังไฟหลังรถตู้ก็น่าจะมีอยู่น่าจะไปคนหนึ่งนั่นน่ะ
แต่เน่า
ทำไมไปเอากันมาเก็ตเยอะจังวะ
บนอู่ขึ้นได้ใช่ป่ะบนอู่ขึ้นสไนให้
ดูไฟ ในไฟเต็มเลยในไฟอ่ะเต็มเลยอ่ะ
ไฟเยอะ
ทนายทนายดันเข้าไปแล้วมันจะขึ้นตำรวจ
ในมันก็เองมีสามคนเอง
เจ็บเกียร์มาแม่งจะขึ้นตำรวจได้
ทนายต้องปล่อยมันตำรวจแล้วถ้ามันขึ้นตำรวจ
พี่วุฒิที่ไหนพี่พี่วุฒิ
อยู่ตรงก็
มาไม่เยอะมาไม่เยอะ
มาไม่เยอะนะผมเห็นไม่เยอะนะ
จะบอก
ไม่เยอะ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 
ตำรวจหมดแล้วไม่เยอะ
เห็นเห็นตรงนี้ซิกแต่ว่ามีตัว
นี่บอกว่าไปตายแล้วตำรวจแล้ว
พี่โจดูผมเลยดีพี่
ไอทีลงเหรอ
ไหนอะ
เฮ้ยคนเพิ่มแล้วว่ะคนเพิ่มแล้วหกสองคนแล้ว
เอ้ยปล่อยไปยิงกันปล่อยไปยิงกันหาที่ครับปล่อยไปยิงกัน
เฮ้ยอ้นขึ้นอู่นะอ้นไป
โอ้ไม่มีใครเลย
จะวัดจะกูไอ้สัตว์
เฮ้ยทีดังมัน
เฮ้ยมันโดดหลังมันโดดไปหลังมันเต้นแล้วสองตัว
เดี๋ยวผมดักผมดักอยู่หลังมาร์เก็ตเนี่ย
แฮมแฮมแฮมยิงแฮมเฮ้ย
ยิงมันเรื่องยิงอะไรอยู่
พี่วุฒิ
เฮ้ยดันมาหน้ามันเก็ตเลยเร็ว
ผมไม่ยิงสไนไม่แตก
ดูหลังอู่
ๆโดนลุมโดนลุมเขาอยู่
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยสไนเจ็บนอนเลยน้ำยาว
หลังไฟ คนในไฟหลังไฟมาหลังไฟมา
ไอ้วินวินไอ้วินไอ้วิน
เออว่า
แตกไปเยอะแตกไปเยอะ
มุมตรงตรงมุมอ่ะมันมีฟาร์มาตกเว้ย
สามดูหน่อยสามดูหน่อย
ตรงไหนมุมไหนซ้ายขวา
มุมมุม
ผมอยู่บางบางอยู่โรงพยาบาล
ผมให้เก็บเลยพี่
เรียกตั้ง
ดูดูขวาได้
เก็บเพิ่งกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เคลียร์เคลียร์
ผมไม่ได้ยิน
ไหนวะหาไม่เจอว่ะ
ใครเก็บ
หาไม่เจอว่ะเต้เต้หาไม่เจอจริง
ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยมันมีฟาร์มาตก
โอเค
ตรงนี้นะติ๊กตรง
ใช่ใช่
โจเก็บหน่อย
เต้ดูไม่ถึงว่ะเขาเจอ ดูไปแล้ว
เนี่ยตรงรถพยาบาลพี่โจเก็บหน่อย
เต้ดูมาแล้วไม่เจอจริง
สไนไม่แตก
รถพยาบาลอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
ปาเก็บหน่อยปา
สองรอบแล้วเหี้ย
สามไปเก็บท้ายสาม
โดนโดนไฟแป๊บนึง
ดูให้ตรงนี้
ไอ้ไอ้
ปาเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ไอ้สลับมา
มาระวังนะ
สามดูไม่ได้พี่ไอ้
เฮ้ยเหี้ยเออบางคนเดี๋ยวเก็บแป๊บนึงนะ
ฮะ
ไอ้เต้เก็บนะไอ้เก็บความมาได้นะเออ
แตกแตกแตกให้เว้ย
ไอ้สามเก็บเลย
มามากันมา ไปนะ
เฮ้ยทำไม
ไม่ได้แล้ว
นี่ก่อนเลยนี่แบบตัวเมียมา
เสียแล้วไฟคนน้อยว่ะ
อันหนึ่งเดียวมา
โรงพยาบาลเราไม่มีแล้วนะ
เดี๋ยวเขาอยู่บนหัว ตัวตัวตัว
เจอแต่ไฟเลยไฟ